ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนนะครับที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งน้ำสุภาพฟาร์มครับ ที่กัดกะ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้มาได้งัวทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องงัวตามคอกตามบ้านพี่น้อง แม่ลูกครับ แม่สดๆงัวลูกแรกครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเลยครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับพี่น้องเอ้องัวเขาเจ้าหลายตัว เบิ่งในห้อยเกียบขี่เกียบหยังครับ ครับเปิดราคาไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานรับประกันแจ้งขาขาบ่ทกบ่ถอนให้สิบห้ามื้อครับพี่น้องเด้อ โค้งสร้างใหญ่ครับพี่น้องร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่สิบห้าครับ เอาไปใส่หญ้าพี่น้องเด้อผู้ใดมีหญ้าหลายเป็นตัวใหม่เบิ่งลูกสาวสองสามเดือนครับ นี่ ลูกสาวก็ มีห้อยยุ่งกัดจังน้อยครับว่าตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเลย เครื่องดำเครื่องโบดครับหางยาวหางลาบดิน ครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องโค้งสร้างนี่ครับขันอ้วนมากว่ามันธรรมดางัวแม่นี่ครับ ขาดน้ำเลี้ยงเลี้ยงมาถึงครับพี่น้องเล็บงานทั้งคู่หน้าคู่หลังบ่มีสีบ่มีเงื่อนครับนี่ นมซีบ่มีติงครับ นี่ครับพี่น้องงัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ใส่ใหญ่เลยครับเบอร์ใหญ่ครับนี่ลูกสาวครับ เอาไปปรุงไปแต่งฉีดวางฉีดยาครับอยู่กับผู้เฮาเลี้ยงหรอกมี หญ้ามีหยังมันเป็นตัวไม้ครับ นี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับด่วนๆเลยครับ ถือว่าได้สดนี่มาเบิ่งคมที่สองครับนี่ก็สดลูกแรกครับเบิ่งเลย อันนี้ ปึ้งเลยครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับพี่น้องงัวดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับนี่นาเลี้ยงนาเจ็บ ความสูงก็ร้อยสี่สิบบวกคือกันครับนี่เบิ่งลูกไส้ครับ ลูกไส้หาหกเดือนครับพี่น้องแม่ก็บ่มีข้อมูลว่าทับบ่ทับนะครับแต่ว่าตัวนี้ ผมแนะนำเลยครับนี่งัวดูกหมูแต่ว่าราคามันก็สิแพงกว่า มันสดทั้งมันอ้วนครับพี่น้องเด้อนี่จ้อยบ่เป็นงัวดูกหมูนี่ นมซีบ่มีติงงัวลูกแรกครับ คมนี่ เปิดราคาไว้สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับนี่สดๆครับพี่น้อง ผู้ใดจะได้งัวไปเลี้ยงบ่ควรพลาดเบิ่งกกหางใหญ่กับกกหางซ้ำฟ้ามือเลยครับน้อง กกหางแง่ลามเลยก็เข้าลากออดรอเล็บหน่อยครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับเบิ่งเลยสุดยอดพี่น้องนี่คู่นี่คมนี่ ให้ก็ซื้องัวตัวเดียวเด้อพี่น้องผมแนะนำเด้อนี่อ่ะ คันบ่ทันทับก็ไปทับเอาไหมก็ได้คือไปรุ่นเอาก็ได้คือสิทับมาแล้ว ก็ถามเขาเจ้าก็บ่มีข้อมูล นั่นล่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ เครื่องดำเครื่องบดเต็มใบเด้อครับ เครื่องดำปื้อปื้องามหัวหัวคู่นี่งามพี่น้องเด้อ ผมว่าบ่ควรผ่านเลยครับนี่ สุดยอด ปีบ่บ่มล่ะพี่น้องเอ้อเนี่ย เบิ่งลูกไส้ก็ได้แล้วนี่ โอ้ยงามเครื่องดำเครื่องบดครับ เป็นปอพันธุ์ได้ เบิ่งโคมแรกครับโคมแรก ขาดตะจ้อยได้อพี่น้องมีตำหนิแค่จ้อยเท่านั้นล่ะ บอกกันให้ฟัง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหยาหลายๆอุดรหนองคายชัยภูมิโคราชเด้อพี่น้องเด้อ พอพ่อสิบเมื่อมันเป็นตัวไม้พี่น้องเดี๋ยวมันก็ใหญ่งัวแม่นี่ แล้วก็สิใหญ่ไปหนากับมันบ่อยู่ซ้ำนี่หรอกครับ งัวลูกแรกครับพี่น้องเด้อนี่ เอา พิจารณาเบิ่งด่วนๆเลยครับผู้ใดบ่ทันจิบก่อนๆก็เด้อ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อเหมาเบิดเลยก็ได้ทั้งสองคู่สองคมเด้อก็ได้ครับนี่ ส่งให้ฟรีครับ ด่วนๆเลยครับ ผมปล่อยคลิปไปเบิ่งแต่เช้าเลยพี่น้องเด้อเอาละ เอาก็สิบ่ยาวจักสามสี่นาทีครับพี่น้องพอเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ